อาทิตย์ คู่ข่าวเสาร์อาทิตย์
ท่านอธิบดีกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์กระทรวงสาธารณสุขค่ะ ดรนายแพทย์สราวุฒิบุญสุขนะคะ เราจะโฟนอินพูดคุยกับท่านเกี่ยวกับไวรัสนิปา ก่อนอื่นเนี่ยเราพูดถึงสถานการณ์ล่าสุดก่อนนะคะ
ใช่ใช่
เพื่อให้คนที่ได้ติดตามชมเนี่ยว่า
ติดตามข่าวเนาะอืม
ตอนนี้ไวรัสนิปายังคงอยู่ที่ประเทศอินเดีย ยังไม่ได้มีรายงานเข้ามาในประเทศไทยใช่หรือไม่คะ
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดี
สวัสดีครับท่านครับ
ครับก็
ค่ะ
ครับ ก็จากที่เราติดตามนะครับสถานการณ์ในเรื่องของการแพร่ระบาดนะครับ ของผู้ที่ติดเชื้อไวรัสนิปาห์นะครับ ตอนนี้ก็ยังยังมีข้อมูลอยู่ที่ประเทศอินเดียนะครับ
ค่ะ
ซึ่งก็เป็นข้อมูลอยู่ในเฉพาะรัฐนะครับ ซึ่งทางการของสาธารณสุขของของอินเดียเนี่ยนะครับ ก็มีมาตรการในการสอบสวนแล้วก็กักกันผู้ใกล้ชิดนะครับ แล้วก็เฝ้าระวังอย่างเข้มงวดนะครับ ซึ่งณขณะนี้ก็มีรายงานผู้ที่ติดเชื้ออยู่ห้า ห้าคนนะครับ ซึ่งในสองคนนั้นก็เป็นพยาบาล คือเป็นคนที่ใกล้ชิดกับผู้ป่วยซะส่วนใหญ่นะครับ ก็อาการดีขึ้นหนึ่งคนนะครับ อีกหนึ่งคนก็ยัง ทำการรักษาอยู่นะครับ จากสองคนนะครับที่พยาบาล ในส่วนของประเทศไทยเนี่ยนะครับ ตอนนี้เรายังไม่มีข้อมูลนะครับ แล้วก็ยังไม่ไม่มีรายงานการตรวจพบนะครับ ในเรื่องของ การติดต่อนะครับโรคผู้ติดของของโรคไวรัสตัวนี้นะครับ ในประเทศไทยนะครับ
อืม
ค่ะ
เพราะฉะนั้นจากที่ข้อมูลที่ที่เราได้รับทราบกันนะครับ ก็จะพบว่ามัน อัตราความรุนแรงนะครับ ถ้าเทียบกับโรคอื่นๆเนี่ยนะครับ ก็มีอัตราความรุนแรงที่ทำให้ป่วยเสียชีวิตเนี่ยก็อาจจะสูงหน่อยนะครับ ประมาณ สี่สิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แต่อัตราการแพร่นะครับ
อืม
ก็ไม่สามารถที่จะแพร่ได้ง่ายๆนะครับ ณ ขณะนี้นะครับ ก็โดยส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นเราทราบกันดีอยู่แล้วนะครับ ว่าการติดเชื้อเนี่ยโดยส่วนใหญ่นี่ก็จะมาจาก การติดเชื้อของ ค้างคาวนะครับ
ครับ
ครับจากสัตว์สู่คนอย่างนี้นะครับ แต่ก็มีรายงานว่าจากคนสู่คนได้เหมือนกัน แต่ว่าการติดต่อเนี่ยก็เป็นการติดต่อจากสิ่งคัดหลั่งนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ตัวของน้ำลายเองทางเลือดเองอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ไม่ได้ติดต่อกันง่ายเหมือนเหมือนเหมือนโรคระบบทางเดินหายใจอย่างอื่นนะครับ
ค่ะ ก็คือไวรัสนิปาที่ว่านี้เนี่ยเป็นไวรัสที่มาจากสัตว์สู่คน แต่ว่าก็สามารถที่จะติดเชื้อผ่านสารคัดหลั่งคนสู่คนได้เช่นเดียวกันนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าพูดถึงเรื่องของการป้องกันในเบื้องต้นนะบางคนเนี่ยด้วยเฉพาะคนไทย
ครับ
เราเรามีมาตรการป้องกันนักท่องเที่ยว แต่ว่าบางคนอาจจะมีเดินทางเงี้ยไปอินเดียอะไรเงี้ยค่ะ ควรที่จะต้องป้องกันตัวเองอย่างไรเพื่อไม่ให้รับเชื้อเข้ามาค่ะ
ในเรื่องส่วนของเรื่องการป้องกันนะครับ การเฝ้าระวังกระทรวงสาธารณสุขนะครับ ก็ โดยท่านผู้บริหารนะครับ มีกระทรวง มีมีกรมการแพทย์นะครับ ก็จะดูแลในเรื่องของการออกคำแนะนำนะครับ แล้วก็ดูแนวทางในการรักษานะครับ ซึ่งก็มีแนวทางในเรื่องของการดูแลและการรักษา ในเรื่องของการควบคุมโรคนะครับ กรมควบคุมโรคนะครับ ทางทีมงานก็มีการประชุมในการเฝ้าระวัง โดยเฉพาะในส่วนของการเฝ้าระวัง คนที่เดินทางจากประเทศกลุ่มเสี่ยงนะครับหรือเดินทางไปในส่วนของประเทศกลุ่มเสี่ยงตรงนี้ก็มีแนวทางในการเฝ้าระวังอย่างชัดเจนนะครับในเรื่องของ การที่ นักท่องเที่ยวนะครับหรือว่าประชาชนโดยทั่วไปที่จะเดินทางไปพื้นที่ที่เสี่ยงนะครับก็คำแนะนำจริงๆแล้วก็คือเรื่องของการป้องกันการติดต่อนะครับโดยเฉพาะเรื่องของ การสัมผัสสิ่งคัดหลั่งโดยตรงนะครับเรื่องพวกน้ำลายนะครับหลีกเลี่ยงการบริโภคอาหารนะครับหรือเครื่องดื่มที่อาจปนเปื้อนนะครับจากตัวค้างคาวได้นะครับหรือก็หลีกเลี่ยงการสัมผัสนะครับป่วยนะครับหรือซากสัตว์โดยที่ไม่ป้องกันนะครับล้างมือเสมอนะครับล้างมือ สม่ำเสมอนะครับแล้วก็อาจจะต้องสวมหน้ากากเมื่ออยู่ในพื้นที่เสี่ยงรวมไปถึงกรณีของบุคลากรทางการแพทย์อันนี้ก็เป็นสิ่งที่สำคัญนะครับซึ่งต้องใช้ชุด พี พี อี อย่างเคร่งครัดปฏิบัติตามแนวทางการป้องกันการติดเชื้อครับนะครับแล้วก็ปัจจุบันนี้นะครับก็ทางการก็ได้ออกคำแนะนำอย่างนี้เพื่อที่จะให้ประชาชนนะครับไม่ต้องตื่นตระหนกมากนะครับแต่ก็ต้องมีการเฝ้าระวังมีความรอบรู้นะครับเพราะว่าสถานการณ์ในต่างประเทศนะครับก็ทำให้เราได้ ทราบข้อมูลเหล่านี้นะครับเป็นระยะระยะครับ
ตะ
ขอบคุณครับ
ท่านอธิบดีครับตามกระแสข่าวที่มีการเล่าลือกันบอกว่าเจ้านิปาเนี่ยมันจะมีความร้ายแรงกว่าโควิด สิบเก้า เนี่ยท่านอยากให้ท่านช่วยยืนยันนิดนึงครับว่าตอนนี้จากการที่ติดตามสถานการณ์เนี่ยมันขนาดนั้นเลยไหมฮะ
คืออย่างนี้นะครับเนื่องจากว่าไวรัสนิปาเนี่ยนะครับก็เป็น อาร์ เอ็น เอ ไวรัสนะครับก็เทียบกับตัวของโควิดนะครับในช่วงหลังๆเนี่ยเราก็จะพบว่าอัตราการแพร่เชื้อโควิดเนี่ยมันจะ มากกว่า นะครับก็คือจะเร็วกว่านะครับแต่ตัวการแพร่เชื้อนะครับของไอ้ตัวของไอ้ตัวนิปาเนี่ยนะครับจะแพร่เชื้อได้ได้
ครับ
ความรุนแรงแพร่เชื้อได้น้อยกว่าคือติดต่อจากอีกคนนึงไปอีกคนนึงเนี่ยนะครับได้น้อยกว่าซึ่งตอนนี้เราก็จะวัดจากค่า อาร์ ศูนย์ อยู่หรือ อาร์ ศูนย์ เนี่ยนะครับซึ่งตอนนี้อยู่ที่ ศูนย์จุดห้า นะครับแต่ว่าสถานการณ์เหล่านี้นะครับก็สามารถเปลี่ยนแปลงไปได้แต่ในขณะนี้คือการที่จะแพร่จากคนหนึ่งไปสู่คนหนึ่งเนี่ยนะครับก็คือยังต่ำอยู่แต่ความรุนแรงนะครับว่าเวลาถ้าเกิดป่วยแล้วนะครับก็มีโอกาสที่จะรุนแรงนะครับอัตราการตายก็จะสูงนะครับ
อืมนะคะก็คือการแพร่เชื้อเนี่ยอาจจะไม่เท่าโควิดในช่วงที่ตอนมีการแพร่ระบาดแต่ว่า
ณเวลานี้นะอืม
ความรุนแรงของอาการถ้าพูดถึงอาการของคนที่ได้รับไวรัสนิปานี่มันจะเป็นอย่างไรบ้างแล้วที่ว่ารุนแรงถึงขนาดสมองอักเสบเนี่ยนะคะคือมันจะต้องเป็นอาการในลักษณะแบบไหนระยะต้นไปจนถึงระยะสูงเนี่ยค่ะ
ครับในส่วนของอาการนะครับก็จะเป็นอาการมีไข้นะครับไข้นี้ส่วนใหญ่จะเป็นหลักนะครับซึ่งก็มีการคัดกรองในส่วนเหล่านี้ปวดศีรษะได้นะครับแล้วก็มีปวดเมื่อยตามกล้ามเนื้อนะครับมีไอเจ็บคอได้บางรายก็อาจจะมีอาเจียนได้ด้วยเช่นเดียวกันในระยะที่รุนแรงหรือในคนที่เป็นมากๆเนี่ยนะครับก็สามารถทำให้เกิดสมองอักเสบได้สับสนบางคนก็ซึมหมดสตินะครับแล้วก็อาจจะต้องเสียชีวิตได้นะครับซึ่งตัวนี้เนี่ย อัตราการเสียชีวิตก็อยู่ประมาณ สี่สิบถึงเจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะครับ
โอ้
อืม
ก็ถือว่าค่อนข้างเยอะอยู่เหมือนกันนะท่านครับสุดท้ายต้องถามจริงๆว่าในอนาคตอันใกล้เรายังมีความมั่นใจขนาดไหนว่าจะสามารถป้องกันนิปาไม่ให้เข้าสู่ประเทศไทยได้ครับท่านฮะ
ครับในบทบาทในส่วนนี้นะครับของกระทรวงสาธารณสุขนะครับโดยกรมควบคุมโรคนะครับก็มีแนวทางอย่างชัดเจนนะครับก็คือในการเฝ้าระวังตั้งแต่ผู้ที่เข้ามานะครับแล้วก็รวมไปถึงเรื่องของการคัดกรองนะครับความพร้อมนะครับต่างๆนะครับในการที่จะต้องตรวจคัดกรองนะครับแนวทางในการรักษานะครับในส่วนของกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์นะครับที่รับผิดชอบอยู่เนี่ยนะครับเราก็รับผิดชอบในเรื่องของการตรวจนะครับเราก็ใช้วิธีการตรวจ real time พี ซี อาร์ นะครับก็มีห้องแลบนะครับที่ได้มาตรฐานนะครับสามารถที่จะตรวจนะครับคนที่ติดเชื้อนะครับได้อย่างรวดเร็วแล้วก็สามารถที่จะป้องกันได้ครับ
โอเคสอบถามกับทางท่านอธิบดีแค่นี้ก่อนนะครับท่านครับขอบพระคุณมากๆนะครับท่านครับ
ขอบพระคุณค่ะ
ครับขอบพระคุณครับสวัสดีครับ
ครับท่านคุณหมอสราวุฒิบุญสุขครับอธิบดีกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ยังคงต้องเฝ้าจับตาอย่างต่อเนื่องแต่ว่าจนถึงณเวลานี้อย่าเพิ่งตื่นตระหนกกันจนเกินไปยังอยู่ในการดูแลของกระทรวงสาธารณสุขกันอยู่นะครับคุณผู้ชมครับ
ค่ะ อืม